เค กราบสวัสดีคุณหมอเขียวใจเพชรกล้าจน แล้วก็พี่ๆจิตอาสาทุกท่านนะคะ ดิฉัน ดิฉันชื่อณัชชาพัฒน์วงศ์วิวิทย์ค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ เอ่อ เรียนจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ปัจจุบันเป็นทำงานเป็นอาชีพพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ความเจ็บป่วย ดิฉันไม่มีความเจ็บป่วย หรือว่าโรคประจำตัวร้ายแรงค่ะ ก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของการเสียสมดุลในร่างกายนิดหน่อยค่ะ ซึ่งก็พอที่จะรักษาตัวเองได้บ้างค่ะ ดิฉันต้องการสังกัดภาคกลางค่ะ แล้วก็ในการรักษาศีลห้านะคะ ก็ดิฉันก็คือตอนนี้ก็เริ่มต้นที่จะประพฤติแล้วก็รักษาศีลห้า โดย โดยพยายามที่จะทำในเรื่องของศีลข้อที่หนึ่ง เป็นเบื้องต้นค่ะ ในเรื่องของการลดละเลิกเนื้อสัตว์ค่ะ ตอนนี้กำลังหาวิธีในการทำอาหารด้วยตัวเอง และเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงลดเนื้อสัตว์อยู่ค่ะ การ ข้อสี่นะคะ จะจะรับฟังและทำตามมติมติหมู่ได้ไหม ดิฉัน ยินดีค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังมติของหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ ดิฉันสามดิฉันมีความยินดีที่จะทำงาน ฟรีค่ะ เป็นจิตอาสาฟรีค่ะ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจสูงสุดของดิฉัน แล้วค่ะ ทำไมถึงสนใจเรียนวิชาวิทย์เรียนที่สถาบันวิชชารามนะคะ อันดับแรกเลยก็คือดิฉันอยากจะเอาวิธีการรวมถึงเรื่องของธรรมะไปสอนให้กับคุณแม่ค่ะ เพราะว่าดิฉันมีความเชื่อว่า คุณแม่คือบุคคลสูงสุดในชีวิตที่ดิฉันจะต้องดูแลให้อย่างดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะนำพาตัวเองให้ประพฤติแต่สิ่งที่ดีงามเพื่อเป็น ประโยชน์ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ เอ่อเป็นตัวอย่างหรือเหนี่ยวนำให้กับคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ชิดค่ะ ที่เขายังไม่มีโอกาสได้เรียนธรรมะแท้ๆแบบนี้ ได้มีโอกาสที่ดีแบบดิฉันบ้างค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเอ่อไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดอะไรนะคะ อาจจะแจ้งไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ ดิฉันอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีก็จะขออนุญาตโหวตนะคะ ตอนนี้หน้าซูมของเรา สามสิบห้า ท่านนะคะ ค่ะ ท่านใดคัดค้าน กรณี เอ่อเข้ารับสมัครท่านนี้เชิญได้เลยค่ะ ยกมือค่ะ ไม่มีนะคะ ค่ะ ผ่านแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ยินดีต้อนรับ
ยินดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ภาคกลางภาคเดียวกันนะคะ คุณรุจิต
ค่ะ
<laughs>
ต้องบอกว่าพวกเรามีอยู่กันหลากหลายพื้นที่นะคะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็น globalize แล้วนะคะ เราเจอกันผ่านระบบออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะดิฉันดีใจมากเลยนะคะดิฉันขอแชร์นิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้
เชิญเลยค่ะ
สั้นๆนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
คือเมื่อปีเอ่อเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ที่ได้เจอรู้จักคุณหมอเขียวนะคะเกิดจากเรื่องคุณแม่ป่วยหนักนะคะก็เรียกว่าทุกข์เกินทนจนดิฉันก็ทุกข์เกินทนกับท่านด้วยเลยหาวิธีทางในการรักษาที่ที่แตกต่างจากโรคแผนปัจจุบันนะคะก็เลยมาพบคุณหมอแล้วมีโอกาสได้พาคุณแม่ไปรักษากับคุณหมอที่ค่ายที่สุพรรณบุรีค่ะพอหลังจากนั้นนะคะดิฉันรู้สึกศรัทธาแล้วก็คุยกับคุณแม่ว่าเราจะไปเข้าค่ายพระไตรปิฎกกันค่ะในปีห้าเจ็ดนะคะแต่ด้วยวิบากแล้วก็บุญยังไม่ถึงค่ะดิฉันเกิดป่วยขึ้นมาการป่วยของดิฉันเนี่ยป่วยทางด้านจิตใจเป็นเวลาสองปีเลยนะคะในระหว่างที่ป่วยเนี่ยดิฉันไม่รู้อะค่ะว่าตัวเองใครทุกคนก็จะบอกว่าดิฉันเนี่ยไปในเรื่องของพระพุทธศาสนามากเกินไปแต่ดิฉันบอกกับทุกคนแล้วก็บอกกับบอกกับตัวเองว่านี่คือความผิดของตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับใครครูบาอาจารย์ท่านสอนท่านดีอยู่แล้วค่ะแต่ด้วยตัวเองเนี่ยเรายอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยในครั้งนั้นค่ะและในวันนี้ค่ะดิฉันได้มีโอกาสนั้นจริงๆด้วยนะคะดิฉันขอขอบคุณพี่ๆและคุณหมอมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอาจารย์ก็จะพาพวกเราไปสู่การพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่กับหมู่มิตรดีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพากัน เอ่อ พัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะศีลที่เรามีคุณรุจิต
ค่ะ รุ่นพี่ก็ ค่ะ
ทำให้เราได้เข้าค่ายพระไตรปิฎกออนไลน์ค่ะ ที่ผ่านมานะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นเมื่อ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ก่อนนี้ก็ต้องเดินทางอีกไกลนะ หมายถึงว่าต้องเดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราคลิกเดียวนะคะ เราเจอกันทางซูมได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอเชิญ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขอเชิญท่านต่อไปเลยนะคะ